รำกับหัวอาหาร อันนี้หัวอาหาร อันนี้รำแก่ นี่พี่น้อง ไป เราไปซิดเบ็ดกันจ้า นี่คืออุปกรณ์ของเราพี่น้อง โต๊ะ มีเก้าอี้ตั้ง หาที่เหมาะๆแล้ว แล้วก็จะมาซิดเบ็ดกันเลยจ้า เอาความฉับไวพี่น้อง มากินเร็วๆเร็วๆ วันนี้ต้องการแค่ตัวเดียวพอ ตัวใหญ่ๆนะ ไม่ใช่ตัวเล็ก คือบ่มากินแล้วพี่น้อง อ้าว มาลุ้นกันพี่น้องว่าสิได้บ่ เอาไปก่อน ไปใกล้ๆก่อนเลย ตัวน้อยตัวใหญ่ก็เอาเบิดพี่น้องมื้อนี้ กินแล้ว กินแล้ว โอ้ย โอ้ย ตัวเล็ก <laughs> ตัวน้อยก็เอาคือเก่าแหละเนาะพี่น้อง มาลุ้นใหม่อีก จะได้อีกไหมพี่น้อง น้อยใหญ่เอาเบิด ถ้าตัวน้อยๆจังซี่ก็แม่อ่อนก็สิเอาจักสามตัวพอ จะเอาไปลาบ ลาบสู่อีตากิน ตัวใหญ่เขาก็สิบ่ค่อยมากินดอกพี่น้อง โดนๆจั่งค่อยสิกินเทื่อนึง ส่วนมากก็สิมีแต่ตัวน้อยๆล่ะมากิน นี่ บ่แม่นร่อนแล้วบ่ล่ะพี่น้องเอ้ย น่ะ ร่อนอีกแล้ว เหยื่อร่อนดีดีพี่น้อง เดี๋ยวแม่อ่อนใส่เหยื่อก่อน อ่ะ ลงไปอีกก่อน นั่น โอ้ ได้อีกแล้วตัวหนึ่ง นี่ ตัวใหญ่อยู่เด้อพี่น้อง ใหญ่กว่าตัวเก่าหน่อยหนึ่ง มาต่อกันเลย นั่น <laughs> หลุดซ้ำ เอ้า แม่อ่อนจะไปหยิบได้บ่นะพี่น้อง มันก็ตก สิตกน้ำ เดี๋ยวไปเอาก่อนพี่น้อง เดี๋ยวไปเอาก่อน ได้แล้ว ได้แล้วพี่น้อง ได้แล้ว มาต่อกันเลยจ้า หมานๆ อ่ะ ปลามากินลูก มาเด้อ มากินเด้อ โอ้ มามิดแท้ละพี่น้อง <laughs> ร่อนอีกแล้ว <laughs> ร่อนอีกแล้ว หาอยู่หากินไปเนาะพี่น้องเนาะ พอได้กิน บ่ได้ซื้อเพิ่นก็เอาแล้ว นั่น กำลังมากินแล้วพี่น้อง กำลังมากินแล้ว มาลุ้นกันว่ามันสิหลุดบ่ บ่แม่นเหยื่อร่อนแล้วบ่ อ่ะ ไม่ร่อน เอาลงอีก มาเด้อ มาเด้อ มาใกล้ๆจักหน่อยพี่น้อง ฮึบ ใกล้ๆจักหน่อย น่ะ มาแล้ว ก็สิมีแต่ตัวน้อยๆล่ะพี่น้องมากินนี่ หล่อนอีกแล้ว ตัวใหญ่เขาไปแล้ว ตัวใหญ่บ่มาแล้ว ก็ถือเป็นการมาให้อาหารเขาไปในโตนำเนาะพี่น้อง แม่ออนก็สิโดนๆจั่งค่อยมาให้ เฮาก็เลี้ยงแบบธรรมชาติ ปล่อยแบบธรรมชาติแบบนี้ล่ะ โดนๆจั่งค่อยสิมาให้เขา อาหารก็ได้ หล่อนไว ที่เขาหล่อนไวก็มันก็เป็นอันหัวอาหารปลาพี่น้อง แม่ออนก็เสียบ ก็สิเสียบ มันเสียบยากพี่น้อง อ่ะ ลงไปอีก ตัวเล็กตัวน้อยแหละพี่น้องมากินนะ หล่อนอีกแล้ว อ่ะ ลงไปอีก มันไปหมดแล้วบ่พี่น้อง เออ เอา <laughs> แล้วเบิ่ง เอา มันคือลงมาท่านี้พี่น้อง <laughs> คุณนะ <coughs> นี่ ของไปแบบนี้เลย อ้าว อีกสักตัวสองตัวพอ ตัวน้อยโพดพี่น้อง ตัวใหญ่ก็บ่มากินให้ ตัวใหญ่ไข่เต็มท้องเด้พี่น้อง อันนั้นไปแล้ว นี่ มันร่อนอีกแล้วเนี่ย ไปพี่น้อง อยู่ไฮ่อยู่นาเฮาก็สิประมาณนี้ล่ะพี่น้อง มีแนวกินเฮาก็มาหาไป กินแหน่ไป อยู่ในบ้านก็สิมีแต่ซื้อกับซื้อพี่น้องเอ้ย เงินเฮาก็บ่ได้หา จักเฮาสิเอาไสมาซื้อกะดอกกะเดี้ย มีหยังเฮาก็กินไปตามฮั้วตามสวนของเฮานี่ล่ะ มาอีกแล้ว แต่ตัวใหญ่ แต่ทำไมไม่กินเบ็ดอะ ตัวใหญ่ๆก็บ่ค่อยกินเด้พี่น้อง เบ็ดเขาก็ น่ะ หล่อนอีกแล้ว พอแล้วพี่น้อง ได้ห้าตัว ไปลาบ